สวัสดีครับสกอนแฮนจริงครับ สวัสดีครับชลดาบุญเล็ก สวัสดีครับพุทธภูมิพี สวัสดีครับเซนไพ นะครับลุงหนูพยายามจะสวัสดีเรียกชื่อทุกคนทุกท่านก่อนนะครับ เดี๋ยวนะโอ้โหมากันมันตอบไม่ทันเลยนะครับเอาไล่ก่อนนะครับเซนไพอภิชยา ทากิน้องปานาธนากร ปริชาติแบงค์ FC 959 TTV แมวน่ารักน้องนนท์ชยาพร ปริชาติไพศาลปิโก้น้องปานาน้องนนท์ครับ เมื่อสักครู่ลุงหนูเพิ่งไลฟ์จบไปบน TikTok ครับแล้วก็มีความรู้สึกว่า ไม่น่าทอดทิ้งFC ลุงหนูบน YouTube นะครับเพราะว่าอาจจะไม่ทราบว่าลุงหนูไลฟ์บน TikTok ก็เลย ไหนๆก็เหนื่อยแล้วนะครับเลยมา ไลฟ์ต่อที่ YouTube นะครับแล้วก็มี เดี๋ยวนะครับลุงหนูไลฟ์บน Facebook ด้วยอุตตะลืมปิด Facebook อ้าวมี Facebook สวัสดีครับพี่จิตติครับ <laughs> ลุงหนูลืมปิด Facebook ไม่เป็นไร Facebook เพื่อนๆบน Facebook ก็ได้เห็นด้วยนะครับ เมื่อสักครู่ลุงหนูเพิ่งไลฟ์บน TikTok สอบถามไป ครับว่า อะไรอ่ะ อยากให้ลุงหนูทำคลิปเกี่ยวกับอะไรครับ ก็เลยจะมาสอบถาม FC บน YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับว่าอยากให้ลุงหนู ทำคลิปอะไรมากขึ้นนะครับนอกจากเล่นเกมแล้วนะครับ ยังไงฝากคอมเมนต์ไว้ใน ไลฟ์อันนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวสักครู่นะครับลุงหนูดูก่อนนะครับว่า คลิปไลฟ์อันนี้ จะสามารถ คอมเมนต์ได้ไหมลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับว่าคอมเมนต์ได้ไหมครับสำหรับ คลิปนี้ที่ไลฟ์สดอยู่เนี่ยนะครับ ดูครับได้ไหมครับสักครู่นะครับ เดี๋ยวขอลุงหนูลองดูลองตั้งตรงนี้ก่อน สักครู่นะครับ โอเค ผมไม่นอนดึกครับ หลานจ๊อบเองครับบอก สวัสดีครับ สุดาพร ธนากรเพิ่งมาดูไลฟ์ครั้งแรกนะครับ น้องปานาเมื่อกี้ใน TikTok นะครับ เดี๋ยวลุงหนูพยายามจะขึ้นคอมเมนต์ที่เหมาะสมทุกๆคอมเมนต์ในหน้าจอนะครับ ถ้าลุงหนูหลุดของใครไปก็ ทักมาอีกทีนะครับ สกอนแฮนจริงก็นะครับเหมือนเดิมครับ แนะนำตอนต่อไปอย่างเดียวนะครับ สุดาพรนะครับ ลุงหนูขึ้นคอมเมนต์ให้แล้วนะครับ เสียงลุงหนูเป็นยังไงครับ เสียงเพลงเป็นยังไงบ้าง ฝากคอมเมนต์มาหน่อยครับว่า ใช้ได้ไหมนะครับ เมื่อกี้หนูพิมพ์ในคอมค่ะ ตอนนี้เปลี่ยนมาพิมพ์ ฮะ คืออะไรครับ ซักคอนฮันจิงบอก ROV นะครับ พี่จิติบอกว่าด้วยความเคารพผมอยากฟังพี่หนูอ่าน trailer หนังโรแมนติกหวานแหววครับ เอาอ่านให้ฟังตอนนี้เลยนะครับ ด้วยความเคารพ ผมอยากฟังพี่หนูอ่าน trailer หนังโรแมนติกหวานแหววครับ พอจะหวานพอไหมครับ สำหรับหนังตัวอย่างรักโรแมนติก พระเอกไม่ตาย นางเอกไม่ตาย ทุกคนอยู่รอด happy ending ครับ ทากิบอกพิมพ์ผิดนะครับ แมวน่ารัก เชียวชิวริงคืออะไรไม่ทราบครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ FC ครับ ลุงหนูพยายามจะขึ้นคอมเมนต์ที่เหมาะสมบนหน้าจอให้หมดเลยนะครับ เอาละนิดนึงครับ ขอปิดตรงนี้ก่อนระหว่างนี้ เนี่ยครับ ลุงหนูอยากจะให้ทุก ถ้าสะดวกนะครับ คอมเมนต์มาในคลิปนี้นะครับ ว่าอยากเห็นลุงหนูทำคลิปเกี่ยวกับอะไรครับ เล่าเรื่องผี สปอยหนัง เล่นเกมผีหรือว่าเกมอะไรเนี่ยครับ คอมเมนต์มานะครับ ถ้าลุงหนูสามารถจัดให้ได้นะครับ ทำได้ก็จะจัดให้ครับ แต่ว่าถ้าแนะนำมาแล้วลุงหนูไม่ได้ทำไม่ได้จัดให้ยังไงก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะครับ ยังไง ก็ลุงหนูไป จะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็จะตอบทุกคอมเมนต์ที่ เหมาะสมที่สุภาพนะครับ อยากให้ลุงหนูเล่าเรื่องผีครับโอเคครับยังไง ฝากไว้ในคอมเมนต์คลิปนี้ด้วยนะครับ FC ครับขอบคุณครับ แบงค์บอกเพลงเข้ากับจังหวะนะครับขอบคุณครับ พุทธภูมิบอกให้ลุงหนูรีวิวบ้าน อย่าเลยครับ บ้านลุงหนูบ้านหลังเล็กนิดเดียวครับแล้วก็เก่าแล้วครับอยู่มาจะ20จะเกือบ30ปีแล้วครับไม่ได้ renovate เลยนะครับอายเขินเขินบ้านนะครับ ศิรวรรณบอกถ่ายวอล์กครับคืออะไรครับยังไงคอมเมนต์มาอีกทีนะครับ ธนากรบอกว่าลุงหนูเล่นเฟรดดี้ภาค1สิครับเล่นแล้วครับเล่นตั้งแต่ภาค1มาจนถึงภาค6คืนที่1ครับ ลุงหนูมี playlist แล้วยังไงลองไปดูใน playlist YouTube ลุงหนูได้เลยนะครับ พี่จิตติบอกว่าหวานเจี๊ยบครับกราบครับโอเคครับพอใช้ได้นะครับพอมีคนจ้างไหมครับสไตล์หวานอย่างเมื่อกี้ เพราะปกติทุกคนก็จะแบบหวานเจี๊ยบครับกราบครับ จริงๆหวานเจี๊ยบครับกราบครับ หวานขนาดนี้ก็อ่านได้ดีนะครับอ่านจริงๆเริ่มต้นอาชีพอ่านหนังรักมาก่อนนะครับ และอยู่มาวันหนึ่งนะครับก็มีสิ้นสุดการรอคอยแล้วก็กลายเป็นรอคอยกันมาตลอดเลยครับ ครับ พี่หนูพิมพ์ใน TikTok ว่าเสียงเหมือนแม่สิตางอ๋อน้องปานามาบอกว่าที่เมื่อกี้นี้เสียงลุงหนูเหมือนแม่สิตางน้องปานาเนี่ยโอ้ยขอบคุณนะครับติดตามไลฟ์จาก TikTok แล้วก็มาตามไลฟ์ YouTube ลุงหนูด้วยขอบคุณนะครับน้องปานาครับ แมวน่ารักบอกว่าทำคลิปแบบมาคุยกันเพลินๆค่ะขอบคุณครับฝากไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะครับในคลิปครับเพราะว่าบางทีบนแชทเนี่ย พอหายไปแล้วไม่ขึ้น ยังไงแต่ว่าในคลิปในคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวลุงหนูจะ ทยอยจดไว้นะครับ เสียงดีขอบคุณครับขอบคุณครับ ซักคอนแฮนจริงบอก FC ขอบคุณครับ เมื่อกี้หนูพิมพ์ในโทรศัพท์ค่ะครับ อยากให้ลุงหนูเล่น FNAF ภาค 7 ลุงหนูให้จบภาค 6 ก่อนครับ ภาค 6 คืนที่ 2 ยังติดอยู่เลยครับโดน jump scare ตุ้งแช่เหมือนอย่างในที่คลิปลุงหนูที่ลงไปให้ดูครับ เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้เสาร์อาทิตย์นี้จะเล่นใหม่นะครับคืนที่ 2 ของ FNAF Five Nights at Freddy ภาค 6 ครับ Pizzeria Simulator หลานโจกองทัพเกมมิ่งบอกว่า Spoil The Witcher Netflix อ๋อโอเคครับซูเปอร์แมนเรามากลายเป็น The Witcher ใช่ไหมครับหลานโจ <laughs> แบงค์ FC บอกลุงหนูชอบอะไรหนูก็ทำเลยครับคือลุงหนูทำอะไรชอบหมดเลยใช่ไหมครับอื้อฮือน่ารักมาก แมวน่ารักบอกเล่าเรื่องผีนะครับโอเคครับ เซนไพบอกว่าเล่าเรื่องผีครับครับๆๆๆๆโอเค <chuckles> สิริแชมบอกว่าเกมไรก็ได้ครับโอเคครับ อื้อฮือธนากรบอกอย่าลืมกดไลค์ให้ลุงหนู <chuckles> เป็นลูกหนูไปโอเคไม่เป็นไรครับ ผมทานข้าวอยู่ครับปริชาตินะครับ เรื่องผีอยากฟังค่ะสุดาพรครับครับผม จอห์น X2 เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับ ปิโก้บอกว่า Love you forever โอ้โฮหลานปิโก้ครับพรุ่งนี้ปิโก้เราไป Resident Evil กันไหมครับ <chuckles> หลานจ๊อบเองครับอยากให้ลุงเกม FNAF ครับภาค7ต่อไปแล้วนะครับเล่นภาค6คืน2ก่อน Gary สกอร์นันจริงคืออะไรครับ Gary เสียงน่ารักครับ สวัสดีครับ ลุงหนูครับคิดว่าช่วงนี้เป็นไงบ้างครับดีครับว่างเยอะสนุกดีได้เล่นเกมได้ทำไลฟ์บ่อยๆครับ ติดตามลุงหนูแล้วค่ะขอบคุณครับ พี่ทำเสียงโดเรม่อนได้ไหมไม่ได้นะครับทำไม่ได้ครับ เสียงใสเพราะมากเลยขอบคุณครับมีพึบๆนิดหน่อยลุงหนูพอดีไม่ได้ใส่ Pop Filter ก็เลยอาจจะมีพึบพับๆนะครับพลังเยอะนะครับอายุน้อยก็เลยมีพึบพับๆนะครับ กำลังทานข้าวอยู่ FC นะครับขอบคุณครับ ลุงหนูอ่านหนังแบทแมนครับลุง <chuckles> แบทแมน เล่น Roblox อยู่นะครับ ลุงหนูฉากเดิมอีกแล้วครับฉากนี้จะเป็นฉากที่แหลกน้อยที่สุดครับก็เลยเล่นฉากนี้ครับ ติดตามแล้วสู้ๆค่ะขอบคุณครับ ไปแล้วครับเป็นกำลังใจให้ Good Vibes ขอบคุณครับขอบคุณครับ ลุงหนูลองทำเสียงหล่อๆหน่อยครับอ้าวนี่ยังไม่หล่ออีกเหรอครับลุงหนูครับ ลองทำเสียงหล่อๆหน่อยครับ เสียงหล่อๆเหรอครับก็จะต้องเป็นประมาณไหนครับอย่างงี้คือหล่อไหมครับ ดีใจที่เจอลุงหนูขอบคุณครับขอบคุณครับ ลุงหนูครับพอดีว่า Live ไงเหรอครับลุงหนูใช้แอป Restream เนี่ยครับ Live อยู่ครับ สวัสดีครับเป็นภาษาอันนี้น่าจะเป็นภาษาเกาหลีใช่ไหมครับลุงหนูอ่านเกาหลีไม่ได้เรียนเกาหลีครับยังไงต้องขออภัยถ้าอ่านชื่อไม่ได้นะครับ ไม่ได้เจอลุงหนูนานเลยครับไทยไทยไทยอ๋อครับครับสวัสดีนะครับ อ๋อขอบคุณครับ เอาล่ะตอนนี้อยู่กันประมาณ21คน21ท่านครับ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ ที่บอกนะครับไลฟ์สดอยากให้ลุงหนูทำคลิปอะไรนะครับ แล้วก็ลุงหนูฝากไว้หน่อยครับสำหรับ สมัคร Member ช่องลุงหนูครับ ก็ลองคลิกดูที่หน้ายูทูบของลุงหนูก็ได้ครับถ้าสะดวกนะครับ สำหรับสิทธิสมาชิกก็ลองไปดูในรายละเอียดครับ แล้วก็อาจจะได้ลัดคิวสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกนะครับถ้าสะดวก ก็ลองเข้าไปดูกันครับแล้วก็สมัครให้กำลังใจลุงหนูกันครับ แล้วก็มีบางคนบางท่านบอกว่าลุงหนูไม่เปิด donate เหรอคราวนี้ donate ไม่แน่ใจว่ายังไงครับแต่ว่า ถ้าจะเป็นให้ทิปเขาเรียกให้ทิปมั้งครับ ก็จะเป็นลิงก์อันนี้นะครับที่ของลุงหนูครับ ยังไงฝากมาได้นะครับ ต่อไป ลุงหนูครับ FC นะครับใน TikTok และใน YouTube เลยขอบคุณครับ FC ขอบคุณครับลักษิกาขอบคุณครับ น้องปานาขอบคุณครับ แซคคอนแฮนจิงมาสั้นๆและเครื่องหมายคำถามแซคคอนแฮนจิงนะครับ <chuckles> พี่ผมมาจากแอป TikTok ครับ จะเรียกชื่ออะไรดีครับ จะได้เรียกถูกครับยังไงพิมพ์คอมเมนต์มานะครับ Five Nights at Freddy 6เหรอครับใช่ครับเล่นอยู่ติด เล่นไปคืนแรกไงครับคืนที่2โดน jump scare ไปอย่างในคลิปที่ลุงหนูทำคลิปให้เห็น ตอนนี้ไลฟ์ก็ วันนี้ไลฟ์สั้นๆนะครับ พรุ่งนี้ลุงหนูน่าจะไลฟ์บน YouTube เล่นเกม Resident Evil 1 Remake นะครับ ก็พรุ่งนี้จะ เล่นต่อนะครับหลังจากที่ ตอนนู้นไม่ได้เล่นเลยนะครับพรุ่งนี้น่าจะเล่นก็ตอนประมาณทุ่มครึ่งนะครับบน YouTube Resident Evil 1 Remake นะครับ ลุงหนูหลานวามาแล้วครับสวัสดีครับธันวา ขอบคุณครับ ไทยไทยไทยผมชอบดูลุงหนูใน TikTok มากเลยครับ ชอบบน YouTube ด้วยไหมครับ <chuckles> Roblox ช่องที่ผมดูเล่น map Wacky Wizard ช่อง YouTube ของเขาคือ Tosophone โอเคครับ หนูครับ Five Nights Freddy ภาค 5 คืน 4 ตอนอยู่ในหุ่นผ่านไงครับ ผมโดนหุ่นหลอกหลายทีแล้วเดี๋ยวนะครับ ภาค 5 คืนที่ 4 ลองดูในคลิปของลุงหนูครับ ลุงหนูเล่นผ่านไปแล้ว ภาค 5 คืน 4 ลุงหนูเล่นผ่านแล้วลองไปดูครับ รู้สึกว่าจะมีแนะนำวิธีการเล่นให้ผ่านด้วยนะครับ ถ้าภาค 4 กับภาค 5 เนี่ย เสร็จลุงหนูผ่านหมดแล้ว แต่ภาค 6 ยากมากเลยครับ ยังไม่ผ่านสักที FC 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 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สุพนัท TH ครับ ลุงหนูคะเล่นแกรนนี่และคุณตาหน่อยค่ะ โอเคครับ ก็ยังไงฝากคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้วยนะครับ ซักคอนแฮนจิงบอกว่าซักคอนแฮนจิงอยู่ไหน เดี๋ยวนะครับ SCP ครับ ครับพี่ซักคอนแฮนจิงครับ ผมไม่กล้าเล่นภาค 4 เฟรดดี้ไม่กล้าเลย ภาค 4เหรอครับ โอ้ใช่ภาค 4 ภาค 4 น่ากลัวเพราะว่าเป็นไฟฉายใช่ไหมครับ แล้วก็เปิดประตูซ้ายทีขวาที แล้วก็ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าก็ต้องกันฟ็อกซี่ไม่ให้เข้ามาในตู้เสื้อผ้านะครับ ต้องส่องบนตู้เสื้อผ้าส่องเตียง เปิดประตูซ้ายขวา เป็นภาคที่ลุงหนูชอบมากที่สุดเลยครับของ Five Nights at Freddy นะครับ ภาค 4 ชอบเป็นการส่วนตัวมาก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 ครับ พี่โก้ให้อะไรลุงหนูมาครับเนี่ย พี่โก้ให้ดอกไม้มานะครับ ขอบคุณนะครับพี่โก้ เอาละครับ อีกสัก 5 นาทีก็จะปิดไลฟ์แล้วครับ อีกสัก 5 นาทีก็ปิดไลฟ์แล้ว เพราะว่าลุงหนูไม่ได้ปิดไลฟ์บน Facebook บนเพื่อนๆลุงหนูบน Facebook ก็อาจจะเห็นลุงหนูนะครับ คุยอะไรเนี่ย เพราะว่าบน Facebook ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนะครับ กลุ่มคนอายุรุ่นลุงหนูนะครับ จะบอกเล่นเกมอะไรเนี่ย เล่นเกมนะ โตจนป่านนี้อายุป่านนี้เล่นเกมอยู่เหรอ <chuckles> ครับ ก็ลุงหนูเล่าให้ฟังนิดนะครับ ลุงหนูหยุดเล่นเกมมา 20 ปี ก็ประมาณเกือบ 20 ปีครับ เพราะว่าสมัยก่อนนู้นเนี่ย เขาบอกว่าถ้าเป็นผู้บริหารระดับสูงเกินเอื้อมเนี่ย ต้องใช้เวลาให้เป็น productivity นะครับ คุณจะต้องใช้เวลาของคุณเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ใช่ชีวิตของคุณมาแต่เล่นเกมอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ อันนั้นคือการบริหารเวลาที่ผิดวิธี ฉะนั้น CEO อย่างคุณห้ามเล่นเกม ลุงหนูก็เชื่อฟังมาตลอดนะครับ 20 ปี พอมาโควิดเนี่ยครับ ไม่เชื่อแล้วครับ ว่างด้วยครับ จะเล่นทำไมเหรอ ครับ เอาละครับ ลุงหนูก็ติงต๊องไปเรื่อยนะครับ ภาค 4 น่ากลัวมากครับ ลุงหนูเล่นเกม Roblox Map IKEA โอเค คอมเมนต์ทิ้งไว้ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าในแชทเนี่ยอาจจะลุงหนูลืมนะครับ ลุงหนูคะไลฟ์แอปอื่นได้ไหมครับ จริงๆ ตอนนี้ก็ไลฟ์พร้อมกันทั้งบน YouTube แล้วก็ Facebook ครับ สามารถไลฟ์พร้อมกันที่ TikTok ก็ได้ LinkedIn ก็ได้ LinkedIn นะครับ ได้ครับ ได้หมดเลยนะครับ แซคคอนแฮนจิงนะครับแซคคอนแฮนจิงไม่ค่อยพิมพ์ภาษาไทยนะครับ คีย์บอร์ดภาษาไทยแซคคอนแฮนจิงเสียนะครับ วันนี้มาเร็วไปเร็วจังครับลุงหนูใช่ครับ เก็บแรงไว้ก่อนเพราะเมื่อสักครู่ลุงหนูเพิ่งไลฟ์บน TikTok ไป 40 นาทีครับ แล้วลุงหนูติดลมแล้วรู้สึกผิดกับ FC บน YouTube ก็เลยมาไลฟ์บน YouTube สั้นๆครับ เดี๋ยวอีกสักประมาณไม่เกิน 10 นาที เดี๋ยวก็จะปิดไลฟ์แล้วครับ ลุงหนูคิดว่าเกมไหนที่ลุงหนูเล่นแล้วกลัวมากที่สุดครับ เกมนี้เลยครับ เกมนี้ครับที่ลุงหนูกลัวที่สุดครับ อยู่มุมซ้ายนะครับ เกมนี้แหละครับที่ลุงหนูกลัวที่สุดครับ Visage ลุงหนูชอบเล่นเกม Roblox ไหมคะ ก็สนุกดีนะครับ เมื่อวานเล่นไลฟ์เล่นสดไปแต่ก็เหนื่อยมากนะครับ แต่ถ้าถามจริงๆก็ไม่ค่อยน่ากลัวเพราะว่าไปเจอเกม Visage มาแล้ว พอมาเจอ Roblox อย่างเมื่อวาน map ของ The Mimic 4 ก็กลายเป็นขนมหวานทอฟฟี่ไปเลยนะครับ นิชากรผมชอบช่องนี้มาก ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ หลานเม้งบอกว่า อุ๊ย มาตอนไหนฮึ ว้าว แอบมารีบมารีบไปครับหลานเม้ง แพรวพกา สวัสดีค่ะลุงหนู สวัสดีครับ สวัสดีครับ คริสเตียโนโรนัลโด <laughs> ลุงหนูพากย์ตัวอย่างหนังเรื่อง Fast and Furious 1-9 แบบสด 9 9 ยังไม่ได้ฉายครับ เมื่อสักครู่ลุงหนูก็พูดสปอต Fast and Furious ไปแล้วทาง TikTok อ่ะ เดี๋ยวเอาแบบเอาใน YouTube อีกสักรอบนะครับ สิ้นสุดการรอคอย การเหล่านักซิ่ง Fast and Furious 6 เร็วแรงทะลุนรก 6 เข้าฉายหลายปีแล้วนะ อย่างเงี้ยครับ ตัวอย่างนะครับ ฮะ ตกลงจะมีสาระไหมครับเนี่ย แมวน่ารักบ๊ายบายครับต้องสร้างบ้านอะไรครับ ต้องสร้างบ้านไม่ให้พนักงานอีเกียเข้ามาอ๋อในเกมใช่ไหมครับ พี่โก้บอกว่าวิเศษใส่ไข่ ระเบิดเวลา ทำไมวันนี้มาไลฟ์แป๊บเดียวเหรอครับใช่ครับวันนี้มาไลฟ์แป๊บเดียวมาทักทายแล้วก็ สอบถามว่าจะอยากให้ทำคลิปอะไรมากขึ้นนะครับนอกจากสปอยล์หนัง เล่นเกมแล้วนะครับเมื่อสักครู่ก็ไปสอบถามทาง TikTok รอบหนึ่งแล้วนะครับก็เลยมาสอบถามกับ FC แฟนๆผู้ติดตามลุงหนูบน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ทำคลิปเล่นเกมผีค่า Home Sweet Home โอเคครับ New Name ก็จะถามลุงหนูตลอดว่าลุงหนูจำผมได้ไหมลุงหนูจำ New Name ได้ครับแต่ New Name จำลุงหนูได้ไหม <laughs> ครับจำได้ครับ New Name Roblox ลุงหนูชื่ออะไรครับ Roblox ลุงหนูชื่อ LOONGNOO ครับ ลุงหนูนะครับ Roblox ลุงหนูครับขอบคุณครับ T Dark CCXGG งู versus Bear สักคอนแห่นจริง หลานชาสวัสดีครับ สวัสดีครับหลานชาครับเมื่อวาน หลานชากับลุงหนูลุยใน The Mimic Chapter 4 ครับ พี่เจด PNT รักครับพี่เจดสบายดี โอ้ยคิดถึงจังเลยครับ ไว้ถ้าโควิดหายเรานัดเจอกันนะครับพี่เจดครับ พี่เจดกับลุงหนูเนี่ยสมัยก่อนรักกันมากครับเกือบจะได้แต่งงานกันแล้วนะครับพี่เจด PNT กับลุงหนูนะครับ ตอนนั้นรักกันรุนแรงนะครับเกือบจะแต่งงานกันแล้วนะครับ <laughs> ครับ อีกทีนะครับ Roblox ลุงหนูชื่อ LOONGNOO ครับเดี๋ยวลุงหนูพิมพ์ในแคปชั่นไว้ดีกว่าสักครู่นะครับ นี่คือ Roblox ลุงหนูนะครับแต่ว่าช่วงนี้ลุงหนูจะรับเฉพาะ เพราะว่า Roblox จะเต็มแล้วอะ รับเฉพาะ YouTube Member นะครับถ้ายังไงแจ้งล่วงหน้าไว้นิดหนึ่งครับเพราะว่าตอนนี้ รู้สึกว่าจะได้แค่200 Friend ใช่ไหมครับ ตอนนี้ลุงหนูมี เกือบๆ200แล้วฉะนั้นก็ เก็บไว้ให้สำหรับสมาชิกช่อง YouTube ของลุงหนูครับนะครับ ธันวาบอกว่าลุงหนูผมกำลังฝึกพากย์แบบลุงอยู่เยี่ยมครับได้เลยครับลุงหนูมีคลิปฝึกพากย์ ในการเป็นนักอ่านโฆษณาในการเป็นนักพากย์นะครับลุงหนูอยู่มีทำ playlist ไว้2คลิป ใน YouTube ลุงหนูลองดูนะครับสอนพากย์ ฝึกพากย์สอนอ่านสปอตโฆษณา ลองหาดูใน playlist ของ YouTube ช่องลุงหนูนะครับลองดูครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับสุดาพรครับ น้องปานาครับ เล่นอยู่นะครับตอนนี้เล่นอยู่ครับ เหนื่อยไหมครับกับการทำ YouTube ถ้าเรียนตามตรงก็เหนื่อยครับแต่สนุกมีความสุข แต่ถ้าวันไหนเหนื่อยมากก็หยุดคือไม่กดดันครับไม่ต้องกดดันว่า ต้องทำตาม due date ต้องมีหมายกำหนดการอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีความสุขในการทำคลิปบน YouTube ครับ Minecraft เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ใช่ครับวันนี้ลุงหนูไลฟ์พูดคุยครับ พรุ่งนี้จะไลฟ์ Resident Evil ครับอีกไม่เกิน5นาทีลุงหนูจะปิดไลฟ์แล้วนะครับ สวัสดีนะครับ iSauce Arm ครับ Home Sweet Home น่ากลัวนะครับพี่โก้ ครับคิดถึงมากครับพี่เจตขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับพี่เจตครับ ลุงหนูเหมือนวัยรุ่นเลยครับอายุเท่าไหร่ครับก็จริงๆวัยรุ่นอยู่นะครับลุงหนูตอนนี้ก็นะ เพิ่ง50นิดๆเองครับยังถือว่าวัยรุ่นนะครับ <chuckles> สวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้วครับ หลานชาบอกว่ารอนัดเล่น AOG ฮะสปอนเซอร์หลานชาช่วยลุงหนูขายของเนาะ AOG Arena of Glory คือสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของลุงหนูครับ ทักดนัยแสงอุไรสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นกำลังใจให้ค่ะครับผมขอบคุณครับ เอาละครับพรุ่งนี้ก็พบกับลุงหนูได้ประมาณ น่าจะประมาณ ทุ่ม 45นะครับไม่เกินทุ่ม 45ช่วงทุ่มครึ่งทุ่ม 45นะครับ พรุ่งนี้จะมาไลฟ์เล่นเกม Resident Evil นะครับ ทาง YouTube เนี่ยครับ แล้วก็ไม่แน่ครับไหนๆก็ น่าจะได้ทาง YouTube อย่างเดียวครับเพราะว่าเล่นบน PlayStation 4 ก็ขอบคุณครับยังไงพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับสำหรับ YouTube Live ของลุงหนูครับรวมถึง Facebook ด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ ยังไงฝากคอมเมนต์ไว้ใน คลิปนี้นะครับปิดไลฟ์แล้วครับสวัสดีครับ